สวัสดีครับ พี่โอ๋นิติเทพคุณครับโอเคนิติเทพครับ คลิปนี้เราบันทึกในเวลาที่ห้างกำลังเลิกนะครับ เราจะคุยกันถึงเรื่อง ENCANTO หรือ เมืองเวทมนต์คนมหัศจรรย์เข้าฉายในประเทศไทยตั้งแต่วันที่ 25 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ เรื่องราวก็บอกว่ามาพบกับ ครอบครัว ชื่อครอบครัวมาดิกรัลที่ เต็มไปด้วยเวทมนต์แล้วก็ ยกเว้นหนึ่งคนเท่านั้น นั่นก็คือ นางเอกของเรานั่นเองครับนางเอกของเราเป็นคนที่ไม่มีเวทมนต์อันนี้พี่โอไม่ได้ spoil นะ เพราะว่าหนังเขาเขียนมาอย่างนี้อยู่แล้ว เรื่องนี้เป็นเรื่องของดิสนีย์ที่ สร้างให้ ตัวเอกหรือว่าครอบครัวเอกเนี่ยเป็น ชาวพื้นเมืองของโลกนี้นะครับ ซึ่งในที่นี้ก็คือชาวโคลัมเบีย แล้วก็น่าจะครอบคลุมไปถึงชาวสเปนทั้งหลาย คือเรื่องนี้จะใช้ทั้งภาษาอังกฤษและภาษาสเปนนะครับ เราเคยได้ดูรายาเมื่อ ต้นปีที่ผ่านมารายาก็เป็นหนังที่ใช้ภาษา อังกฤษ แต่ว่าเนื้อหาจะเต็มไปด้วยชาวเอเชียนะครับ จะมีทั้งอินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ อาเซียนทั้งหลาย ไทย ลาว พม่า เวียดนาม มาเกี่ยวข้องในเรื่อง แต่สำหรับเรื่องนี้เจาะจงถึงจะเป็นชาวลาติน แล้วก็พูดภาษาสเปนด้วย แต่ก็เจาะจงไปที่ชาวโคลอมเบีย ตัวละครแต่ละตัวเนี่ยนี่สิ่งสำคัญของเรื่อง คือนอกเหนือจากนางเอกของเราแล้ว ก็ คุณยายนะครับ คุณยายเป็นต้นกำเนิดของตระกูล คุณยายจะถือเทียน ซึ่งมีพลังอำนาจเวทมนต์นี้ แล้วก็ พลังอำนาจของเทียนนี้ก็จะทำให้ลูกหลานทุกคนมี อำนาจมีเวทมนต์พิเศษ มีพลังพิเศษเหมือนกับพวก X-Men นะครับ ก็คือคนนี้มีพละกำลังเข้มแข็ง คนนี้สามารถเสกดอกไม้ได้ คนนี้สามารถรักษาแผล คนนี้เป็นสามีนะครับ แต่งเข้ามา คนนี้ ควบคุมดินฟ้าอากาศ ฝนฟ้าอากาศ คนนี้ได้ยินเสียงที่ อยู่ไกลนะครับ คนนี้สามารถแปลงร่างเป็นใครก็ได้ แล้วก็น้องคนเล็กที่สุดนี้ก็มีความสามารถสื่อสารกับสัตว์ทั้งหลายรู้เรื่อง ทั้งหมดเป็นคนที่ได้รับเวทมนต์ได้รับพลังจากเทียนเล่มนี้ ยกเว้นนางเอกของเราคนเดียวเท่านั้น ซึ่งไม่มีอำนาจวิเศษอะไรเลย และ เธอจะมีอำนาจวิเศษหรือไม่ตลอดทั้งเรื่องอันนี้ต้องไปดูกัน หนัง ออกแนวสนุกมากเป็นทั้ง แอนิเมชัน adventure คือผจญภัยแฟนตาซีก็คือเรื่องราวในจินตนาการนะครับ แล้วก็คือถ้ามีเวทมนต์มีอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยก็จัดอยู่ในหมวดแฟนตาซีอยู่แล้ว แล้วก็เป็นหนัง family ครอบครัวจริงๆ ครอบครัวใหญ่มาก ครอบครัวนี้ที่จริงเขาหมายถึงว่า พ่อแม่พาลูกพาหลานมาดูได้ตามสบายนะครับ แล้วก็ในหนังก็เป็นเรื่องของครอบครัวเช่นเดียวกัน และอีกแนวหนึ่งที่หนังเรื่องนี้กำหนดให้เป็นก็คือแนว musical ซึ่ง เราได้เคยชม musical มาแล้ว ภาพยนตร์เรื่อง Frozen นะครับ Frozen เป็นหนัง musical ที่ดีมากได้รางวัล ต่างๆมากมาย แล้วก็ทำคะแนนสูงมากมาย พี่โอยังให้ Frozen ได้ถึง 10 เต็ม แต่ Frozen ภาค 2 พี่โอก็เฉยๆนะครับ เรื่องนี้พี่โอ มีความเห็นว่าคือเรามาดูอย่างที่ไม่ได้คาดหวังตั้งแต่แรกว่ามันจะดีไม่ดีประการไหน เพราะว่าตัวอย่างเราก็ไม่ได้ฮือฮาเท่าไหร่ แต่ปรากฏว่ามาดูแล้วหนังทำให้เราชื่นชอบมากกว่าที่คิด มีความประทับใจมาก พี่โอให้เรื่องนี้ ถือว่าเรื่องนี้ สนุก มีคุณค่าแล้วก็ประทับใจมากกว่าเรื่อง Frozen ภาค 2 อีกนะครับ ให้คะแนนได้มากกว่า พี่โอให้ ENCANTO เนี่ยเขาออกเสียงว่า ENCANTO นะ ให้ได้ถึง 9 เต็ม 10 เลยครับ ก็คือเวลาทุกครั้งที่เพลงขึ้นนี่ มันกระหึ่ม แล้วก็แต่ละเพลงเนี่ยก็จะเล่าเรื่องราวของตัวละครแต่ละชุดแต่ละตัว เรียงลำดับความสำคัญของตัวละครทำให้เรารู้จักตัวละครทุกตัว นี่ในโปสเตอร์ ไม่ครบนะครับ ยังขาดตัวละครสำคัญอยู่ ก็ตัวละครก็จะ ยุ่งอยู่แต่กับครอบครัวนี้ครอบครัวเดียวแหละ แต่ว่ามันก็มีสาเหตุคือมันต้องมีความขัดแย้ง ซึ่งพี่โอจะไม่บอก ถ้าบอกมันก็จะเป็น spoil และความขัดแย้งนั้นเนี่ยทำให้เกิดปัญหา และเรื่องของ นางเอกของเราที่ไม่สามารถมีเวทมนต์เหมือนกับคนอื่นๆ ก็ เป็นปัญหาของครอบครัวเช่นเดียวกัน แล้วเธอจะแก้ปัญหาด้วย ที่เกิดขึ้นด้วยการไม่ได้ใช้เวทมนต์ได้ยังไงนะครับ ก็ไปดูในโรงภาพยนตร์พี่โอชอบเรื่องนี้มากๆ สัปดาห์นี้หนังเข้าเยอะแยะเลย มี เรื่องที่เข้าพร้อมกันก็มี เวนอมด้วยนะครับ มีฮาโลวีนด้วย พี่โอได้ดู แล้วก็มี Escape from Mogadishu หนังเกาหลี ซึ่งพี่โอชอบถึงขนาดให้คะแนนได้ 8 9 10 3 เรื่องเลย ก็คือ หนีตายโมกาดิชู แล้วก็เรื่องไม่ใช่ฮาโลวีน เรื่อง ENCANTO นี้นะครับ แล้วก็เวนอมพี่โอก็นับว่าให้ 8 คะแนนเหมือนกัน ENCANTO ให้ 9 แล้วก็หนีตายโมกาดิชูให้ 10 นะครับ 3 เรื่องนี้เป็นเรื่องที่พี่โอจะแนะนำประจำสัปดาห์นี้ครับ นอกเหนือจาก หนังยาว การ์ตูนเรื่องนี้แล้วการ์ตูนมีความยาวประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่ง ไม่เกิน 1 ชั่วโมง 40 นาทีนะครับ ก็มี การ์ตูนสั้นปะหัวคล้ายๆกับที่เราได้ดูคืนซูมผีเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ อันนั้นก็มีเรื่อง Dawn of the Dead ปะหัว บางคนก็น้องนุ้ย <laughs> ถามว่ามันเกี่ยวอะไรกับเรื่อง มันก็เหมือนกับดิสนีย์นะครับ เราก็ดูการ์ตูนดิสนีย์หรือดูหนังดิสนีย์ที่คนแสดงเนี่ย ถ้าหนังเขาสั้นเกินไปมันจะมีการ์ตูนปะหัวอยู่เรื่องหนึ่งเป็นประจำเสมอ และการ์ตูนปะหัวเรื่องนี้ชื่อเรื่องว่า Far From Tea ก็เป็นเรื่องของแรคคูนแม่ลูก สองคู่ก็คือตัวแม่กับตัวลูกเนี่ย รักกันมากแล้วแม่ก็ห่วงลูกมากไม่อยากให้ลูกไปเผชิญอันตรายภายนอกจนลูกได้โตขึ้นแล้วก็เรียนรู้อันนี้เป็นหนังปะหัวที่พี่โอชอบมากมีการ์ตูนปะหัวหลายๆเรื่องที่พี่โอชอบนะครับเราไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าไม่ได้ดูในโรงภาพยนตร์แล้วเราจะไปหาดูที่ไหนได้นอกจากในแผ่นวิดีโอบางเรื่องก็ไม่แถมให้ด้วยซ้ำนะครับ เรื่องนี้พี่โออยากแนะนำให้ เอา ENCANTO ก่อน ENCANTO เนี่ย ต่างจากรายาตรงที่เขาพูดภาษาสเปนด้วยแต่รายาไม่พูดภาษาอาเซียนเลยใช้ภาษาอังกฤษล้วนแล้วก็วัฒนธรรมต่างๆที่ประเพณีหรือความเชื่อต่างๆเนี่ยเขาก็บอกว่ามาจากพื้นเมืองของโคลัมเบียจริงๆนะครับซึ่งพี่โออ่านวิจารณ์คำของฝรั่งเนี่ยบางเรื่องเขาบอกว่าทำไม่ถูกหรือว่าเป็นความเชื่อที่ค่อนข้างผิดแต่พี่โอคิดว่า เราซึ่งไม่รู้เรื่องไม่รู้ราวอะไรเนี่ยเราสามารถดูหนังเรื่องนี้ได้อย่างสนุก เหมือนกับอย่างที่ เราสนุกกับรายาแล้วบางคนก็บอกว่ารายามีข้อผิดพลาดมีวัฒนธรรมประเพณีหรือภาษาอะไรที่ผิด ตรงนั้นถ้าเราเป็นคนชาติอื่นซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับอาเซียนเราก็อาจจะ มองข้ามสิ่งเหล่านั้นไปได้แล้วเรื่องนี้ก็ทำให้พี่โอ มองข้ามวัฒนธรรมประเพณีซึ่งบางทีมันอาจจะแต่งเติมเพื่อความสนุกของชาวโลกพี่โอก็คิดว่ามันไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับสิ่งสำคัญคือเนื้อเรื่องดีมากแล้ว2ก็คือเพลงเพราะมาก ทำให้พี่โอให้คะแนนเรื่องนี้ได้เต็มที่ครับก็พาลูกพาหลานมาดูกันได้เลยนะครับ ที่พี่โอดูที่โรงภาพยนตร์ คนดูค่อนข้างน้อยคนไปดูเวนอมกันซะเยอะนะครับก็ทำให้ตอนนี้พอหลังจากคนเข้าโรงเวนอมไปแล้วมันไม่เหลือใครเลยนะ คนเดินผ่านไปผ่านมาก็น้อยนะครับใครที่ผ่านไปผ่านมาแล้วติดเข้าในวิดีโอคลิปนี้นะครับก็ต้องขออภัยด้วยกรุณาอย่าแจ้งลบนะครับ <laughs> เพราะว่าพี่โอคงจะไม่ทำเบลอแน่นอน ครับ พบกันในคลิปต่างๆครับ ชอบใจก็สามารถติดตามเพจโอเคนิติเทพด้วย แล้วก็พบกันใน Discord ด้วย กดติดตาม Subscribe ไลค์วิวแชร์ แล้วพบกันในคลิปอื่นๆครับสำหรับ พี่โอ๋นิติเทพคูณค้ำถ้ามีอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่อง หรือพูดอะไรทำให้ไม่สบายใจ และไม่พอใจก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะครับ แล้วมีคำถามใดๆก็คุยกันได้ในคอมเมนต์ด้านล่างนี้ทำไมขาตั้งมันไม่ ครับ ช่วงนี้หนังเข้าเยอะเราอาจจะพบกันในไลฟ์บ้างเป็นบางโอกาสนะครับ ก็น่าจะเป็นช่วงสไปเดอร์แมนที่เราจะทำไลฟ์ได้ โอ้ย จะลากันดีๆได้ไหมเนี่ย อ่ะ ถ้างั้น พี่โอ มันไม่ไหวแล้ว ไปกันแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ขอสวัสดีให้ได้ก่อน พบกันในคลิปอื่นๆครับ สวัสดีครับ เฮ้ย ปิดไม่ได้อีกอะ